สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้พาพี่น้องมากินลาบหมูแซ่บๆครับพี่น้องเนาะ
ลาบหมูสับเนาะ
ครับ
เผ็ดๆนะคะพี่น้องกินกับ
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้องเพิ่ง
ข้าวเหนียวร้อนๆเพิ่งนึ่งเสร็จนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ ผักก็มีอะไรนะ
ลากชู
รากชู กะหล่ำปีมะเขือม่วงมะเขือขาวครับพี่น้องแล้วก็ผัก ผักกาดขาวต้นหอมผักชีถั่วฝักยาวครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มาพี่น้องทานข้าวด้วยกันครับ
ใช่ค่ะ
ลาบหมู
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะพี่น้องนึ่งใหม่ๆ
สับแซ่บๆเลยนะครับพี่น้อง ครับ
เอาเลย
มาพี่น้อง
มาทานด้วยกันนะคะพี่น้อง
ทานข้าวด้วยกันครับ
ลองเข้าไป
มาค่ะพี่น้องกินข้าวเจ้าเหมือนค่ะ กิน
ลาบ
ลาบเลยค่ะ กินลาบหมูเลยค่ะเนาะ
ขออนุญาตใช้มือนะพี่น้อง อืม
ทำกินเอง ทำเองกินเองอร่อยเองทุกวันครับพี่น้อง
มะเขือม่วงกรอบมากครับพี่น้อง อืมมันชอบ อืม
สุดยอดครับพี่น้อง
ลาบ กินกับ กะหล่ำปีกับ ผักกาดขาวนี่เข้ากันมากนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ ข้าวเหนียวมันชอบติดมือครับพี่น้อง <laughs> อืม สุดยอดครับ รากชูสวยมากเลยเนาะ มาใหม่ครับพี่น้อง
ครึ่งกิโลเหรอซื้อมา
ไม่รู้เท่าไหร่ เพราะว่าแบบเราซื้อแบบ แบบเลือกเลือกใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าก็ไปวางเขาก็คิด
อืม
ว่าอะไรเท่าไหร่
คิดว่ามันนะ
ค่ะ
รากชูมันไว้ได้นานเนาะ
ใช่ครับ
เอามาก็มันยังสวยอยู่นะคะพี่น้อง
สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง
กะหล่ำปีหวานมากเนาะ
อยู่ที่บ้านน้องมนกินข้าวอะไรนะกินข้าวหัวเขาเนาะ
สวย
อืม อยู่ที่บ้านยังกินข้าวเหนียว แต่ว่าแบบข้าวข้าวสวยเขานึ่งเอาก็มีนะ ข้าวสวยที่แบบมันเหนียวอะเนาะอืม
ถ้านึ่งเอามันจะอร่อยแล้วก็ มันจะไม่แฉะ ข้าวมัน จะเม็ดมันก็จะสวยแล้วก็จะไว้ได้นานนะคะพี่น้องเหมือนข้าวเหนียวเลยแต่มันเป็นข้าวสวย
นะฮะ
ต้องนึ่งสองรอบ หนึ่งรอบหนึ่งแล้วก็เอามาใส่น้ำร้อนแล้วก็ คน ให้เข้ากันแล้วก็เอาตักใส่ นึ่งอีกรอบหนึ่ง เอาไว้ได้นาน
เขานึ่งที่บ้านแล้วนะ นึ่งแบบนึ่งแต่ตอนเช้าเนาะกินจนเย็นไม่ต้องอุ่นนะเหนียวนะ ข้าวไรอ่ะ
อืม
ทางบ้านน้องมนเขาไม่ทำไร่ครับพี่น้องทำแต่ไร่ข้าวโพดนะ ไม่ทำไร่ข้าว
ทำนา รากมันสวยถ้ากินมันจะกรอบเลยเนาะรากชู
ใช่ครับ
เมนูง่ายๆนะ
ใช่ครับ
แต่อร่อยมากนะคะพี่น้อง
กินให้อิ่มไปทุกวันทุกวันนะ อิ่มไป
พริกป่นมันแซ่บจริงๆนะพี่น้อง ลองชิมกรอบมาก กินเลย ถ้าปลูกก่อนดูแลยากนะรากตัว
ไม่ยาก ถ้าเป็นแบบนี้ เคยฉีกเล็กๆเล็กๆแล้วก็ปลูกแบบต้นหอมนะ เขาทำเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ทำเป็นแปลง
ใช่ให้เหมือนแกงเดียว เพราะว่ารากชูมันจะ <coughs> กินได้ทั้งรากทั้งใบแล้วก็ทั้งดอกนะ
อืม
ไม่ต้องฉีดไม่ต้องรดน้ำนะ ปลูกต้นหน้าโพนอ่ะ
อืม
กินได้ ส่วนถึงตอนนี้ตอนนี้เขาจะกินรากมัน ใบมันไม่ค่อยมีแล้วมันแห้ง
เมืองไทยมีตลอดเนาะ
อ่า
ไม่รู้เขามาจากไหน น่าจะ
ไม่ใช่ให้เขาแบบ เขาทำสวนเนี่ย
มี
โดยเฉพาะแบบ ที่บ้านก็ถ้าแบบมีน้ำอ่ะทำได้ตลอดเนาะ บุกอะไรได้หมด แต่ว่าถ้าไม่มีน้ำมันก็ ไปตักไกลอะไรเงี้ย มาลดอะไรเงี้ยมันก็ลำบากนะ
เมื่อก่อนป้าเคยปลูกไว้นะ ป้าคือ ได้กินอยู่ไว้มัน เอาใส่ปลา
ถ้าหลักมันก็หมดเลยเนาะ
อืม อันนี้ก็เอาปลูกได้แล้ว
ปลูกได้ ตัดเอาครับตัดข้างล่างเอาตัดกินเลย แล้ว ข้างบนก็ตัดนิดนึง ที่บ้านปลูกเยอะเมื่อก่อน แต่ไม่รู้ตอนนี้เขา ปลูกเพราะว่าคนไม่เยอะเนาะ
อืม
ปลูกไม่เยอะปลูกเฉพาะ กิน
ใส่ผักกาดดองนี่อร่อยมากเนาะ ยิ่งใส่เยอะเท่าไรยิ่งกลิ่นมันจะหอม
โน่แซ่บจริงๆครับพี่น้อง
อร่อยมากเนาะ
ใช่ครับ
หรือว่าเป็น
เมนูง่ายๆครับพี่น้อง
เป็นพ่อหิวข้าวหรือเปล่า <laughs> อร่อยจริงๆนะคะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ